มีรถมา เออ นี่ไง นี่ไง ไหนวะ โอเค นี่ไง นี่ไง สวย yeah วงมาพอดี โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ChakkyB ครับ อยู่กับเกม Call of Duty Warzone 2.0 นะครับผมก็ ปืนใหม่ซีซั่น5ครับ เพื่อนๆกระบอกที่ 2 แล้วนะครับผมเป็นปืน AR นั่นเองเนาะมันจะมีชื่อว่า FR Avancer นะครับผมหรือว่าที่ทุกคนเรียกกันว่า FAMAS นั่นเองเนาะก็เป็นปืน AR ที่คิดรู้สึกว่ามันเป็นจำพวกเดียวกับ Tempest Razorback แล้วก็ M13B นะครับก็คือมันลั่นเร็วมากๆเลยนะครับเพื่อนๆมันกระบอกนี้เนี่ยมันน่าจะลั่นเร็วที่สุดในบรรดา AR แล้วเนาะปืน AR กระบอกใหม่นี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูหน้าของแต่งกันว่าคิดจะแต่งกันยังไงบ้างเนาะป้าย อยากเติม CP ไปซื้อ bundle สวยๆทำยังไงดี แนะนำร้านนี้เลยครับ term.in.th เพียงเข้ามาที่เว็บไซต์ term.in.th และเลือกมาที่เกม Call of Duty Warzone 2.0 พอมาถึงหน้านี้ให้เพื่อนๆเปิดหน้าเบราว์เซอร์ขึ้นมาอีกหนึ่งหน้านะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ Battle.net เลือกไปที่เกม Call of Duty Warzone 2.0 และเลื่อนลงมาข้างล่างหาคำว่าเติม CP นะครับ และเลือกแพ็ค CP ที่เพื่อนๆต้องการจะซื้อได้เลยนะครับ และกดซื้อทันที พอมาถึงหน้าข้อมูลการชำระเงินให้เลือกไปที่ Razer Gold และกดดำเนินการต่อ พอเพื่อนๆกดดำเนินการต่อจนมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับผมมาใส่ที่ช่องนี้ของเว็บไซต์ได้เลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่เติมเกม Warzone 2.0 นะครับผมอย่าลืมมาใช้คูปอง ChakkyB นะครับเพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมนั่นเองเนาะ และก็กดชำระเงินได้เลยครับผม เพียงเท่านี้เนี่ย CP ของเราก็เข้าทันทีเลยนะครับสะดวกปลอดภัยไม่ต้องใช้รหัสผ่านในการเติมเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น Warzone ผ่าน Steam ทางร้านก็ยังมี Steam Wallet ให้เพื่อนๆเลือกเติมด้วยนะ และทางร้านยังมีเกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกเยอะแยะเลยนะครับ เติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยนึกถึง term.in.th ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ โอเคก็มาอยู่กันที่หน้าแต่งปืนแล้วนะครับเพื่อนๆมาดูที่ของแต่งกันครับคิดจะแต่งไว้ประมาณนี้นะครับเซตแต่งที่คิดเล่นในวันนี้เนาะจริงๆคิดมีอีกเซตแต่งหนึ่งนะเพื่อนๆเป็นแบบเซตแต่งแบบแนว CQB นะครับเล่นแบบยิงระยะใกล้ระยะกลางเนาะแต่ว่าเซตที่คิดจะเล่นในวันนี้เอาเป็นแบบระยะไกลไปก่อนนะครับผมที่จะแต่งไว้ประมาณนี้เนาะ มาดูที่ชิ้นแรกกันนะครับเป็น muzzle ตัวนี้นะครับ X10 Havoc 90 นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในการคุม recoil แนวนอนแนวตั้งนะครับผมการปืนส่ายแล้วก็การปืนดีดนั่นเองเนาะ คิดจะจูนไว้ประมาณนี้นะครับ ชิ้นที่ 2 เปลี่ยนบาเรลนะครับ ใส่เป็นตัวแรกอันนี้นะครับ จะบวกระยะ damage นะครับ แล้วก็ hip fire accuracy นะครับ แล้วก็บวก bullet velocity ด้วยนะครับ บาเรลตัวนี้เนี่ยมันบวกระยะ damage ได้เยอะมากนะเพื่อนๆคิดแนะนำตัวนี้นะครับ แต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาเนี่ยคิดดันมาชอบตัวที่ 2 อันนี้เหมือนกันเนาะตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ปืนยิงนิ่งมากๆเนาะแต่ว่ามันจะลดระยะ damage ไปนิดนึงนะส่วนตัวคิดชอบทั้ง2ตัวเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาแต่งเล่นดูนะเพื่อนๆส่วนที่คิดจะใส่ในวันนี้จะเป็นตัวแรกนะคะ ตัวเพิ่มระยะ damage เนาะ จูนไว้ประมาณนี้นะครับ ของแต่งชิ้นที่ 3 Under Barrel ครับ คิดใส่เป็น S-Tag Reaper 56 เหมือนเดิมนะครับ ปืน AR เนาะคิดใส่ประจำนะครับ ตัวนี้คิดชอบเนาะจะบวกทำให้เล็งนิ่งนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ Hip Fire Accuracy นะครับ แล้วก็ช่วยในการคุม recoil นั่นเองนะครับ จูนไว้ประมาณนี้ครับ ของแต่งชิ้นต่อไป Optic นะครับ คิดใส่เป็นตัว MOP V4 นะครับ ตัวใช้ประจำนั่นเองเนาะตัวยอดฮิตนะครับ จูนไว้ประมาณนี้ครับ ของแต่งชิ้นสุดท้าย magazine ครับใส่ไปเลยนะครับเพื่อนๆ60 นัดเนาะมันเป็นปืนจำพวก M13 พวก Tempest Razorback กับพวกปืนลั่นไวๆอ่ะใส่ไปเลยครับเพื่อนๆ60 นัดเนาะไม่งั้นไม่พอยิงนะครับแม็กหมดไวมากเนาะ โอเคก็มากันที่ข้อดีของปืนนี้นะครับเพื่อนๆส่วนตัวคิดว่า damage ระยะใกล้ระยะกลางเนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ความที่มันเป็นปืนที่เป็น fire rate สูงเนี่ยก็ทำให้ยิงศัตรูค่อนข้างแตกไวนะครับระยะใกล้ระยะกลางเนาะส่วนตัวคิดว่าเวลาไปแต่งเล่นแนว CQB เนี่ยเล่นสนุกนะเพื่อนๆกระบอกนี้นะครับผมแต่ว่าเซตแต่งที่คิดเล่นในวันนี้เนี่ยอาจจะเอาไปยิงระยะไกลเนาะเพื่อนๆระยะกลางระยะไกลแบบนี้นะครับผม แล้วก็ข้อเสียของมันเนี่ยด้วยความที่มันเป็นปืนที่มันเป็นแบบ fire rate เร็วๆเนี่ยเหมือนพวก M13 เหมือนพวกTempest Razorback เนี่ยก็ข้อเสียของมันก็คือกระสุนมันหมดไวมากเนาะเพื่อนๆยิงแป๊บเดียวกระสุนหมดตัวเลยนะครับหมดแบบไม่รู้ตัวด้วยเนาะ <laughs> ก็เวลาเล่นก็พยายามดูแลกระสุนนิดนึงเนาะพยายามเก็บกระสุนมาให้มีในตัวตลอดนะครับผมกระสุนจะได้ไม่หมดกลางทางอะไรแบบนี้เนาะเพื่อนๆโอเค ประมาณนี้นะครับเซตแต่งที่คิดเล่นในวันนี้เนาะแล้วก็สีที่คิดใช้ในวันนี้นะครับจะเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินดำๆใช่ไหมสวยดีนะครับคิดมองว่าสวยเลยนะสีนี้นะครับก็เป็นสีที่ปลดจากปืนนี้นั่นแหละเพื่อนๆ มันจะมีชื่อสีว่า Bioluminescence นะครับเพื่อนๆโอ้โหชื่ออ่านยากอ่านยาวชื่อยาวมากนะครับผม เป็นแบบสีน้ำเงินสลับกับดำเนาะคิดมองว่าสวยดีนะครับน้ำเงินเป็นแบบน้ำเงินสะท้อนแสงเนี่ยนะเพื่อนๆสลับกับสีดำเนาะก็ปลดจากปืนนี้นั่นแหละเพื่อนๆทำปืนไปเวลปืนให้ถึงเวล13นะครับแล้วก็สังหารศัตรูโดยการนั่งยิงนะครับเพื่อนๆ30 kill เนาะก็จะปลดลายนี้มานั่นเองเนาะสวยมากนะครับคิดมองว่าสวยมากเนาะลายนี้นะครับ โอเคเกมที่คิดจะเล่นในวันนี้นะครับจะเป็น Resurgence แบบ Ashika Island 1เกมนะครับเป็นแบบโซโล่เนาะแล้วก็จะมี solo map ใหญ่ด้วยนะครับ1เกมนะครับ Al Mazrah นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าปืนที่คิดแต่งในวันนี้เนี่ย FR Avancer เนี่ยจะยิงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมในเกมได้เลยไป let's go โอเคมาอยู่กันที่เมืองฟาร์มนะครับเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ มาลงเมืองนี้มากนะครับ มีคนโดดลงหลังเราด้วย RPG เอามาก่อน นี่มาลงตรงนี้ลงตรงนี้ สวัสดีเพื่อน เอาไม่ตาย <laughs> รอดจาก RPG ได้ไงวะ P90 เอามาก่อน
Enemies deployed a counter UAV.
กดใช้เคาน์เตอร์
Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
RPK เอามา วิล M4 แต่งเต็มสวย วิเสียงอยู่ไหนวะ <laughs> คิดไม่เห็นได้ไงวะเพื่อนๆ <laughs> โทษทีเกมแรกก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆเล็งไม่ค่อยโดนนะมึนๆนะครับ อุ้ยได้เสียงเปิดประตูเพื่อนๆ นั่นไงนั่นไง เอาแตก หนีไปไหนเพื่อนเอ้ย แล้วมีอีกตัวหนึ่งไง นี่รอยเท้ามาทางนี้ โอเคสวย ยิงไม่โดนเลยวันนี้
Kill confirmed. We've located the rest of them.
โอเคสวย
Get hunting.
อุ๊ยมีคนสนุปด็อกไงเพื่อนๆ <laughs> DOGG
Losing ground.
มีคนอีก ไม่เมื่อกี้ไม่ยักกันได้ยินไม่ยักจะออกมาแจมวะ
Enemy destroyed.
นั่งติ่มอยู่เหรอ
Tac map to hunt down the rest of them.
ไปยังวะอุ้ยกระโดดไม่ถึง ไปยังวะ มองหาไม่เห็นอะ ฮัลโหล โอเค นั่งติ่มอยู่นี่ หมดแล้ว skin นุกเลยนะ <laughs> ซื้อโหลด โอเคมา เล่นปืนโหลด ซื้อยูด้วยดีกว่าเพื่อนๆ เปิดยู มีคนคนหนึ่ง เต็นหน้าเรา
Loadout drop inbound.
โอเค <laughs> กำลังเลือกปืนอยู่เลยเพื่อนเอ้ย <laughs> ก้มเลือกปืนอยู่ ไปเอา bounty กันครับ ตรงนี้มีคนหนึ่งนะจำไว้ กล่องส้ม
Bounty targets are up.
ต้องไม่มีคิว ติก
Take them down.
เป็นไปได้ไง โอเคไปล่า bounty กันครับ โอ้ self revive แต่เรามีแล้วเนี่ย เก็บมาอีกอันก็ได้
Line. Enemy soldier incoming.
มีคน จะมาเอาโหลดแล้วเพื่อนโทษทีเราอยู่แถวนี้พอดี <laughs> โทษทีนะเพื่อนนะ ไม่มีคนแล้วตรงนี้ bounty เรานั่นไงนั่นไงอยู่นั่นไงด่านฟ้านะครับ น่าเป็นตัวนั้นนะ มีรถมา เออด่าไปก่อน เรียบร้อยยิงล่วงรถเลย <laughs> ยังอยู่ยังอยู่บอตตี้ยังอยู่
Kill confirmed. We've located the rest of them.
ไหนวะ นี่ไงนี่ไง ไม่ตายหรอกปืนมันคุมยากนะเพื่อนๆมันลั่นไวนะครับเดี๋ยวจะไปใกล้ๆกว่านี้หน่อยแล้วกัน เตโย
Copy that. UAV online and orbiting the AO.
ยังอยู่เลยนะน่ะบอตตี้เราอะ อุ๊ยหยิบผิด ไอโล่ไอโล่เพื่อนๆอุ้ยไม่ตายเสียดาย
UAV is bingo fuel.
หลัง มอง
RTB at this time.
ไหนวะ เออสวย <laughs> ขอของหน่อย ดีเพื่อนไปไหนวะนี่ไงนี่ไง หลังมองชิบหายละ
Only 25 left.
เออซ้ำบอกก่อน
Enemy destroyed.
มองไม่เห็นนะตัวที่ยิง
Time to hunt down the rest of them.
หลังเราอะ
The enemy locked us out of their network. You missed your chance.
นั่นไงนั่นไงแม่งมองอีกแล้ว เหมือนได้ยินเสียงเท้าเพื่อนๆมีคนโดดลงไง
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
ก่อแตกนะ อุ้ยได้ assist เฉย มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลังมองด้วย เรียบร้อย ขโมยคิวเราไง
Resurgence is about to end. Make it count.
Copy that.
โย โย่
UAV online and orbiting the AO.
โอเคประมาณนี้อุ้ยแล้วมีตัวหนึ่งไงเพื่อนๆขอบวงขอบวง นี่ขอบวงขอบวงเลย
Enemy soldier incoming.
ไปไหนแล้ววะ กระโดดข้ามไปแล้วเหรอ
UAV is bingo fuel.
ไหนวะ
RTB at this time.
ในนี้เหรอ เฮ้ยว้า
No more second chances. 10 are left. Keep the pressure on.
<laughs> ลงโหลด เจอซองไฟไงเพื่อนๆเมื่อกี้
UAV overhead.
<laughs> วิ เกือบเมื่อกี้ ขอแผ่นหน่อยเพื่อน โอเคได้มา2กระสุน AR ไม่มี โอเค ยังอยู่นั่นน่ะไอซองไฟอ่ะ มันยังติ่มอยู่ขอบวงอยู่นะเพื่อนๆ นั่นไงนั่นไงซองไฟ
5 remaining.
ชิบหายละคิดมาดันมันเหรอวะเนี่ย ว้า <laughs> ไม่นะ
Only 10 remain. The enemy took that one, but we will be back.
ล้มเพราะ ว่า damage ไฟมันไง โอเคก็ได้ที่6ไปนะครับเพื่อนๆเก็บไปทั้งหมด13 kill นะครับ โอเค
Hostile dropping into the area.
ต่อกัน map ใหญ่นะเพื่อนๆเอามาสล่านะครับ คงจะยิงโดนหรอก <laughs> แล้วก็ ping map นี้นะครับเพื่อนๆเล่นตอนดึกแล้วเนาะมัน ping เยอะนะครับ มันอาจจะ มี
Bounty target group has been marked.
แบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ค
Kill them all.
วามหน่วง damage อยู่นะเพื่อนๆ เนี่ยดูดิ <laughs> ทุบกระจกไปแล้วอะอีกแป๊บหนึ่งมันถึงแตกอะเพื่อนๆ
Gas is inbound.
<laughs> ก็ไม่เป็นไร เราเลือกที่จะมาเล่นเองเนาะก็ไม่เป็นไร รับสภาพนะครับ เล่นตอนดึกแล้วเนาะอุ้ยแล้วมีคนด้วยไง ชิบหายแล้วแล้วกี้ไม่มีปืนด้วยไง สู้มันไหวปะเนี่ย มันขึ้นดาดฟ้าไปแล้วเพื่อนๆ ตรงตองโฮมันไม่ขึ้นเหลืองแล้ว มันลงมาแล้วไง ว้า <laughs> มา ไหวปะวะในคุก ปิงโหดด้วย อยู่ไหนวะไอ้นี้เหรอ โอเค ได้อยู่ มาเล่นที่เมืองนี้แล้วกันเพื่อนๆ ฮาฟิตพอร์ตนะครับ โอเค โอ้คนเอ็นสคอร์มาก่อน เวลามียูด้วยสวย มีมอตั้งเลย แผนมา ก็กล่องกระสุนมาโอเค โอเคมีตัวหนึ่งในโกดังน้ำเงินข้างหน้าเรา โอเคดีกว่า <laughs> อย่างน้อย iron sight ก็มองง่ายกว่านะครับ
Gas is inbound. Marking new safe zone.
ไปไหนแล้ววะเพื่อน วิ โอเคสวย
XP multiplier deployed.
ยังดีนะที่บัสทีบัฟมา <laughs> โอ้มียูด้วย โอเค ขออนุญาตเก็บโหลด เออ หน่วงหน่วงหน่วงชิบหายเลยเพื่อนๆตานี้
UAV is exiting the AO.
ในโกดังหน้าเรามีคนหนึ่งนะครับเพื่อนๆไป ไปไหนแล้ววะตัวหนึ่งแถวเนี้ย ฮัลโหลไปไหนแล้ววะ
Enemy UAV overhead.
นั่นแน่ ตามมาเซแน่จริงก็ตามมาเซ <laughs> มีคนปีนบันไดอยู่ เรียบร้อยแล้วเสร็จไอ้นั่นไงไอ้ปืนโต ไปไหนละ นี่ข้างบนข้างบน มานี่เพื่อนไปไหน จะหนีไปไหน ไปไหนวะ ไปไหนละ มันมีเสียงสไนด้วยไง สไนเห็นเราละ ไหนวะ โอเค ไม่เกือบ ดีนะช่วงต้นมันยิงเราไม่โดนอ่ะ ต้องเปิดก่อนนะครับถ้าเล่นปิงเยอะถึงจะได้เปรียบเนาะเพื่อนๆ เพราะมันมีความหน่วงของ damage อยู่นิดนึงนะครับถ้าเล่นปิงเยอะเนาะ โอเค ไม่มีตัวหนึ่งข้างบนนี้เลย
Station. Recon online.
โอ้โห <laughs> หมดแม็กอะเพิ่งจะเกาะแตก <laughs> ยิงไม่ค่อยโดนด้วยแหละเพื่อนๆมันน่าจะโผล่แค่หัวแค่อะไรอย่างงี้นะ โอเค
Be advised,
กล่องกระสุนเรามีเยอะยิงไปเลยเพื่อนๆ โอ้ยก็แตก ไปไหนแล้วล่ะ <laughs> มาหาแล้วเพื่อนไปไหนแล้ววะ ไหนแหละ อุ้ย เออ <laughs> ระเบิดไปกินอ้าวชิบหาย <laughs> ระเบิดดันแปะข้างบนอีก โอเค MP7 กับสไนไงโอเคมีเสียงรถนะเพื่อนๆซ้ายมือเรา นู่นนู่นคันโน้น ไปละ เวลาหลังเลงด้วยไง เนี่ยคิดว่าแล้วไอ้หลังบ้านเนี้ยแม่งต้องมีคนแน่ๆเลยเนี่ยบ้านเราบ้านเนี้ยบ้านออฟฟิศเนี่ยตึกออฟฟิศเนี่ย
Enemy UAV active.
คนเปิดอยู่ไงแต่มันไม่กล้ายิงเรานะ นั่งติ๋มอยู่ ข้างหน้าก็มีคนนั้นอะ เล็งยับเลยเล็งยับเลยแต่ไม่กล้ายิง <laughs> เอาไงดีวะคิดว่าเอาตัวนี้ก่อนดีไหมในบ้านเนี่ย ไปเพื่อนๆ <laughs> ระยะไกลไม่กล้ายิงไง ได้เพื่อนได้ ไปไหนแล้ว โอเค สวย
Gas is moving in. New safe zone located.
โอเคเก็บมาด้วยเรายังไม่มีเซลล์นะ
Supply crate has been restocked. Load up.
กระสุนหมดซะก่อน ต้นไม้บังด้วย อุ้ยเสียงเท้า โอ้ยเกือบแล้วนะเมื่อกี้ เกือบโดนเข้าหลังดีได้ยินเสียงเท้าก่อน ไปไหนแล้ววะ
Enemy UAV overhead.
โอเค ไปไหนแล้ววะตัวนั้นนะ มันน่าจะเลาะวขอบวงไปเรื่อยๆแล้วเนาะเพื่อนๆ หามันไม่เจอแล้วนะครับ ไป shop ดีกว่า ซื้อยูซื้ออะไรอย่างงี้ อ๋
Hostile UAV in the area.
อน่าจะเปิดเสายูแกนั่นเอง
Gas is closing in.
วิหลังมอง ไหนไปไหนแล้ว หานานแล้วนะ นี่ไงนี่ไง สวย Yeah วงมาพอดีโอเค โอเคสองอัน
UAV online and orbiting the AO.
ประมาณนี้เพื่อนๆไป
Only 10 are left.
10 คนสุดท้าย โอเคโอ้โหมีแบบขอบวงด้วยนะ แล้วก็มีแบบตัวว่ายน้ำด้วยนะเพื่อนๆ
Be advised, UAV is
<laughs> โอ้โห
Gas is closing in.
เล่นติ่ม เกิน
Relocating the safe zone.
โอเคจำไว้ ไหนเพื่อนวงจะบีบแล้วนะต้องขึ้นฝั่งได้แล้วนะ นี่ไงนี่ไง โอเค อีกตัวหนึ่ง นี่นี่นี่
Only 5 left.
โอเค สองตัวขอบแมป
Gas is closing. Get to the new safe zone.
เฮ้ยมีคน ขึ้นโดน <laughs> ยิงไม่โดนเลยเพื่อน เนี่ยคิดว่าเสียงโดนมันควรแก้นะอันนี้นะครับ มันขึ้นโดนอยู่ตั้งไกลเนาะแต่มันได้ยินเหมือนแบบเหมือนอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ อันนี้คิดว่าต้องแก้นะเพื่อนๆอุ้ยเสียงเท้า
Gas is inbound.
มีคน ว้าไม่รอด <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะเพื่อนๆเราเลือกที่จะเล่นปิงสูงนั่นเองนะครับ
5 remain. Close to victory.
โอเคก็เกมนี้เก็บไปทั้งหมด9คิวนะครับได้ที่4มาฝากกันเนาะ ก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับปืนใหม่เนาะปืน AR นะครับ FR Avancer นั่นเองเนาะหรือว่าที่ทุกคนเรียกกันว่า FAMAS นั่นเองเนาะก็เป็นอีกกระบอกหนึ่งเนาะที่เป็นแบบแนว M13B Tempest Razorback นะครับเป็น AR ที่แบบแนวแบบลั่นไวๆนั่นเองเนาะก็ลองมาแต่งเล่นกันดูเพื่อนๆ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคิดได้นะครับขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นปืนอะไรเนาะสำหรับวันนี้คิดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย